วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาดกประทับใจครับ เป็นชาดกที่น่ารักเป็นอย่างยิ่งครับ ชาดกที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ก็คือสุนัขชาดก ซึ่งเป็นข้อความที่มีปรากฏในพระสุตตันตปิฎกขุททกนิกายชาดก สุนัขะก็คือสุนัขนะครับ ชาดกหรือว่าชาตกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต เพราะฉะนั้นนะครับ สุนัขชาดกจึงเป็นชาดกที่กล่าวถึงสุนัขตัวหนึ่งครับ พฤติกรรมของสุนัขตัวนี้จะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในวันนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงสุนัขตัวหนึ่ง ซึ่งพักอาศัยอยู่ใกล้ๆกับศาลานั่งพักหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ใกล้กับซุ้มรางน้ำ เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่าพวกคนตักน้ำได้นำสุนัขตัวหนึ่งมาเลี้ยงไว้ ตั้งแต่วันที่สุนัขตัวนี้เกิดเลยนะครับ ได้นำมาเลี้ยงไว้ใกล้ๆกับซุ้มรางน้ำ โดยที่สุนัขตัวนี้ก็ได้กินอาหารในบริเวณนี้ พวกคนตักน้ำก็ดูแลอย่างดีเลย จนกระทั่งสุนัขตัวนี้ก็มีร่างกายอ้วนพีขึ้นตามลำดับ โดยที่สุนัขตัวนี้นะครับ ได้พักอาศัยอยู่ที่ศาลานั่งพักหลังหนึ่ง ใกล้ๆกับซุ้มรางน้ำนี้เอง อยู่มาวันหนึ่งครับ มีชาวบ้านคนหนึ่งผ่านมาทางนี้พอดีเลย เขาได้พบสุนัขตัวนี้เข้า เขาอยากจะได้สุนัขตัวนี้ไปเลี้ยงทันทีเลย จึงทำการขอซื้อจากพวกคนตักน้ำ ขอซื้อด้วยเงินจำนวนหนึ่ง แล้วก็แถมผ้าสาดกเนื้อดีให้ไปด้วย เมื่อชาวบ้านคนนี้ทำการซื้อเสร็จแล้วนะครับ เขาก็เอาโซ่ผูกสุนัขตัวนี้ แล้วก็นำกลับไปยังที่อยู่ของตนเอง โดยที่สุนัขตัวนี้นะครับ มีความคิดอยู่เสมอว่าเราจะต้องหาทางเอาตัวรอดให้ได้ จึงไม่ดิ้นรนจึงไม่ขัดขืนแต่อย่างใด ตามชาวบ้านคนนี้ไปแต่โดยดี เมื่อชาวบ้านคนนี้ให้อาหารแก่เขา เขาก็กินอย่างเต็มที่เลย พอกินเสร็จก็ตามชาวบ้านคนนี้ไป ไม่มีการขัดขืนแต่อย่างใด พฤติกรรมของสุนัขตัวนี้นะครับ เป็นเหตุทำให้ชาวบ้านคนนี้มีความคิดว่า สงสัยสุนัขตัวนี้จะรักเราเป็นอย่างยิ่งเลย เมื่อมีความคิดอย่างนี้แล้วจึงแก้โซ่ออกครับ เป็นอย่างไรครับพอแก้โซ่ออกแล้ว พอแก้โซ่ออกเท่านั้นแหละครับ สุนัขตัวนี้ก็รีบวิ่งกลับมายังที่พักของตนเองตามเดิม เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ภิกษุกลุ่มหนึ่งก็ได้เห็น ภิกษุกลุ่มหนึ่งได้เห็นพฤติกรรมของสุนัขตัวนี้ พอตกเย็นนะครับภิกษุทั้งหลายจึงได้ประชุมกันในโรงธรรมสภาแล้วก็หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นสนทนากันว่า มีสุนัขตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่ที่ศาลานั่งพักหลังหนึ่ง เป็นสัตว์ที่ฉลาดมาก สามารถที่จะเอาตัวรอดจากการถูกผูกได้ สามารถที่จะเปลื้องตนเองให้รอดพ้นจากการถูกผูกได้ นี่คือคำสนทนากันของภิกษุทั้งหลายนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จผ่านมาได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่า บัดนี้พวกเธอกำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลให้พระองค์ได้ทรงทราบว่าข้าพระองค์ทั้งหลายกำลังสนทนากันถึงเรื่องของสุนัขตัวหนึ่ง ซึ่งสุนัขตัวนี้เป็นสัตว์ที่ฉลาดมากสามารถที่จะทำให้ตนเองรอดพ้นจากการถูกผูกได้ พระเจ้าข้า เมื่อภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างนี้แล้วนะครับพระองค์จึงได้ตรัสว่า ดูกระภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ที่สุนัขตัวนี้เป็นสัตว์ที่ฉลาดสามารถที่จะเปลื้องตนเองให้รอดพ้นจากเครื่องผูกได้ แม้ในกาลก่อนสุนัขตัวนี้ก็เคยมีพฤติกรรมอย่างนี้มาแล้ว ก็เลยเป็นเหตุให้พระองค์ได้ทรงยกเหตุการณ์ในอดีตขึ้นแสดงนั่นก็คือได้ทรงยกสุนัขชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัต ทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี ในกาลนั้นนะครับพระโพธิสัตว์ได้เกิดในตระกูลที่มั่งคั่งตระกูลหนึ่ง ในแคว้นกาสี เมื่อเจริญวัยแล้วนะครับพระโพธิสัตว์ก็อยู่ครองเรือนมีชีวิตที่เป็นไปตามสมควรแก่ชีวิตของคฤหัสถ์ กล่าวถึงบุคคลคนหนึ่งในกรุงพาราณสีนะครับเขาเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง เลี้ยงดูอย่างดีเลยจนกระทั่งสุนัขตัวนี้มีร่างกายที่อ้วนพี อยู่มาวันหนึ่งครับมีชาวบ้านคนหนึ่งเดินทางผ่านมาตรงนี้พอดีเลย ได้เห็นสุนัขตัวนี้เข้าเขาก็อยากจะได้อยากจะนำไปเลี้ยงบ้าง จึงขอซื้อจากเจ้าของ ปรากฏว่าเจ้าของก็ขายให้นะครับ ชาวบ้านคนนี้ซื้อด้วยเงินจำนวนหนึ่งแล้วก็แถมผ้าสาดกเนื้อดีให้ไปด้วย เมื่อชาวบ้านคนนี้ซื้อเสร็จแล้วนะครับก็เอาเชือกหนังผูกสุนัขตัวนี้ ส่วนตนเองก็จับที่ปลายเชือก จูงสุนัขตัวนี้ไป เดินทางกลับไปยังเรือนของตน ซึ่งก็คงจะเป็นระยะทางที่ไกลพอสมควรนะครับ ซึ่งจะต้องเดินผ่านดงด้วย พอถึงปากดงก็มีศาลาที่พักหลังหนึ่ง เขาจึงผูกสุนัขตัวนี้ไว้ ส่วนตนเองก็ไปนอนพักอยู่ที่แผ่นกระดานแผ่นหนึ่ง กล่าวถึงพระโพธิสัตว์นะครับ มีกิจบางอย่างที่จะต้องเดินทางผ่านมายังบริเวณนี้ พระโพธิสัตว์เดินทางมานะครับ ถึงบริเวณปากดง เห็นสุนัขตัวนี้ถูกผูกไว้ พระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่มีจิตใจที่ดีงามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เป็นผู้ที่มุ่งทำประโยชน์เกื้อกูลแก่ผู้อื่นอยู่เสมอ ด้วยจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตา พระโพธิสัตว์เมื่อได้เห็นสุนัขตัวนี้ซึ่งกำลังถูกผูกอยู่ พระโพธิสัตว์จึงได้กล่าวกับสุนัขตัวนี้ว่า สุนัขตัวใดไม่กัดเชือกหนังให้ขาด สุนัขตัวนั้นโง่เขลามาก สุนัขควรที่จะเปลื้องตนเองให้รอดพ้นจากเครื่องผูกเสีย แล้วเคี้ยวกินเชือกหนังให้อิ่ม เมื่อเคี้ยวกินเชือกหนังให้อิ่มแล้ว ค่อยกลับไปยังที่พักของตนเองตามเดิม นี้คือคำกล่าวของพระโพธิสัตว์นะครับ ซึ่งเป็นคำกล่าวที่น่ารักมากๆเลยนะครับ เมื่อสุนัขตัวนี้ได้ฟังคำกล่าวของพระโพธิสัตว์อย่างนี้แล้วนะครับ จึงได้กล่าวตอบพระโพธิสัตว์ว่า คำที่ท่านกล่าวนี้ยังฝังอยู่ในใจของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้จดจำไว้หมดแล้ว ว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างแน่นอน แต่ข้าพเจ้ารอเวลาจนกว่าผู้คนจะนอนหลับหมดเสียก่อน นี้คือคำกล่าวตอบของสุนัขตัวนี้นะครับ เมื่อผู้คนนอนหลับหมดแล้วนะครับ สุนัขตัวนี้ก็กัดเชือกหนังซึ่งเป็นเครื่องผูกที่ผูกไว้กับตัวเอง เมื่อกัดเชือกหนังให้ขาดแล้วก็เคี้ยวกินเชือกหนังนี่แหละ เป็นอาหาร เคี้ยวกินจนอิ่มหนำ เมื่อเคี้ยวกินเสร็จแล้วก็รีบวิ่งกลับไปยังที่พักของตนเองตามเดิม นี้คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในครั้งอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า สุนัขในครั้งนั้นก็ได้มาเป็นสุนัขในครั้งนี้ ส่วนบุรุษผู้เป็นบัณฑิตในครั้งนั้นก็คือเราตถาคตซึ่งก็คือ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากชาดกสั้นๆนี้ก็ทำให้ได้ข้อคิดเตือนใจที่ดีว่า ผู้ที่ฉลาดก็ย่อมสามารถที่จะทำให้ตนเองรอดพ้นจากภัยอันตรายได้ สามารถช่วยตนเองให้มีชีวิตรอดต่อไปได้ ไม่ใช่ว่าจะไม่ทำอะไรเลย เพราะเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ เพราะเหตุว่าชีวิตมีค่าเป็นอย่างยิ่ง สำหรับบุคคลผู้ที่เห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ ก็ย่อมจะมีความคิดที่ดีอยู่เสมอว่า ตราบใดก็ตามที่ยังมีชีวิตอยู่ ยังไม่ละจากโลกนี้ไป ก็ย่อมจะเป็นโอกาสให้ได้สะสมคุณความดีมากเท่านั้น เมื่อเป็นเช่นนี้ชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้ ซึ่งไม่รู้ว่าจะละจากโลกนี้ไปเมื่อใด ก็ควรที่จะเป็นช่วงเวลาทำให้ตนเองได้สะสมคุณความดีและอบรมเจริญปัญญาสะสมเป็นที่พึ่งต่อไป จนกว่าจะสามารถตัดเครื่องผูกคือกิเลสได้ตามลำดับขั้นครับ นี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกสั้นๆที่มีชื่อว่า สุนขชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ